ครับ สวัสดีครับ วันนี้ร้าน Pure Sport Equipment from Japan นะครับ เราจะมารีวิวรองเท้าแบดมินตันนะครับ รุ่นใหม่นะฮะของ Mizuno นะครับ ตัวนี้เป็นของค่าย Mizuno นะฮะ เป็น Mizuno Wave Fang SS2 นะครับ เป็น Super Wide นะฮะ ตัวนี้เป็น 4E นะครับ ซีรีส์ Fang SS2 เนี่ยนะครับ จะมี หน้าเท้าเนี่ยปกติ 3E เนี่ยจะมีอยู่ 3 สีคือขาวแดงนะครับ ขาวแดง ขาวดำแดง แล้วก็สีดำนะครับ สีดำก็จะเป็นตัวนี้นะฮะ หน้ากว้าง 3E นะครับ ตัวนี้เรารีวิวไปแล้วนะฮะ แล้วก็จะมีตัวหน้ากว้าง 3E อีกตัวหนึ่งก็คือเป็นหุ้มข้อสีขาวฟ้านะครับ แล้วก็จะมีสำหรับคนหน้ากว้างเนี่ยจะมีเฉพาะสีนี้นะฮะ สี ขาวกรมท่าแดงนะครับ เป็น Super Wide นะฮะ Fang SS2 ตัวนี้มีความแตกต่างนะครับ จาก SS1 เนี่ยค่อนข้าง มากนิดนึงนะฮะมาก มากหน่อยนะครับ เพราะว่า ตัวพื้นอะไรยังเหมือนเดิมแต่ตัว รองเท้าเนี่ยจะเปลี่ยนไปละนะครับ จะเปลี่ยนไป แต่ทรงก็ยังเป็นทรงเดิมนะครับ ทรงก็ยังเป็น Fang S ทรงเดิมนะครับ แต่ว่าเปลี่ยนไปคือรูปลักษณ์นะครับของตัวรองเท้านะฮะ เรามาดูตรงข้างเท้ากันก่อนเลยนะครับเนี่ยฮะ ตัวนี้จะเป็นหนังนะครับ เป็นหนังแล้วก็ ตัวนี้จะเป็นเหมือนกับ PU บางๆที่เขาปั๊มลงไปที่หนัง นะครับ หนังสังเคราะห์เนี่ยฮะ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นรูระบายอากาศนะครับ ก็จะเป็นลวดลายใหม่นะฮะ เป็นลวดลาย ลูกศรนะครับ ตัวนี้ก็เป็นกันพลิกด้านข้างนะฮะ กันข้างเท้าพลิกด้านข้างนะครับ ไล่มานะครับ ตรงนี้เป็นสีกรมท่านะ ไม่ใช่สีดำนะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นสีแดง แต่ว่าเป็นวัสดุเป็นแดงด้านๆนะฮะ มันจะขึ้นเงานะครับ มันจะขึ้นเงา สวยอ่ะ มันดูหรูนะฮะ ดูหรูดี นะครับ แล้วก็ไล่มาจนถึงส้นรองเท้านะครับ ส้นรองเท้าก็จะนี่ฮะ เป็นแดงด้านเหมือนกัน ขาวนี่ก็เป็นหนังขาวด้านๆนะฮะ ไม่เงานะครับ แล้วก็โลโก้มิซูโน่นะฮะ ไล่มาจนถึงข้างเท้าด้านในนะครับ ก็จะเป็นแนวนี้นะฮะ นี่ฮะ รูปอย่างที่บอกรูปลักษณ์ที่เปลี่ยนไปนะครับ ก็ แล้วก็สิ่งที่เปลี่ยนไปก็คือตรงหนังเนี่ยฮะ ตรงเนี้ยคือถ้าฟาง SS1 หรือฟางโปรรุ่นก่อนเนี่ย ตรงเนี้ยมันจะเป็น เหมือนแผ่นยางไนล่อนแข็งๆนะครับ แข็งหน่อย ค่อนข้างหนา จะไม่นิ่มนะฮะ แต่ตัวเนี้ยจะนิ่มขึ้นนะครับ จะนิ่มขึ้น แต่ความทนก็ ตรงเนี้ยของมิซูโน่เขาทนอยู่แล้วนะครับ แต่ถ้าเทียบกับตัวเดิมเนี่ย ตัวเดิมน่าจะทนกว่า แต่ ไอ้คำว่าทนกว่าเนี่ยคือไม่ได้ทนแบบเห็นได้ชัดอะไรเงี้ยนะครับ คือมันทนนะครับ แต่ความที่มันดีขึ้นมาก็คือมันนิ่มขึ้นนะฮะมันนิ่มขึ้นนุ่มขึ้นนะครับรองเท้านุ่มขึ้น ตรงนี้เวลาเราก้าวเท้าไปเนี่ยมันจะไม่แข็งนะครับ จะนุ่มขึ้นนะฮะ ตัวหน้ารองเท้าก็จะเป็นลายแบบนี้นะครับ ตัวหน้ากว้างเนี่ยก็จะเป็นสีกรมท่าขาวแดง นะครับ พื้นเนี่ยเหมือนเดิมนะครับ พื้นเหมือนเดิม พื้นเนี่ยไม่เปลี่ยนไปนะครับ ก็ตรงเป็นเวฟนะครับ แล้วก็มีตัว เวฟนะครับ แล้วก็ตัวมีตัวรองฝ่าเท้านะครับ เพื่อเพิ่มความ balance ของ หน้าเท้าและส้นเท้านะฮะ นี่เลย นะครับ หลายคนบอกว่า Wave Fang SS เนี่ยสูง <laughs> มันดูสูงครับ แต่มันไม่จริงๆมันไม่สูงนะ ถ้าเทียบกับฟาง RX เนี่ย ถ้า RX เนี่ยหลายคนบอกว่าพื้นเตี้ย นะครับ เดี๋ยวผมเทียบให้ดูนะฮะ มันเท่ากันนะครับ เพียงแต่ว่าเขาทำตรงนี้มาเนี่ย มันเลยดูว่าสูงนะครับ จริงๆไม่สูงนะ มิซูโน่เท่ากันนะครับ พื้นรองเท้าแบตความสูงเท่ากันนะครับ นะฮะก็ใครสนใจนะครับก็เข้ามาสั่งได้นะครับที่ร้าน Peter Sport Equipment from Japan นะครับ วันนี้เราก็ขอจบการรีวิวรองเท้าแบตมิซูโน่นะฮะ ตัว Wave Fang SS2 นะครับของญี่ปุ่นนะฮะ ก็ เป็นตัวหน้ากว้างนะครับ ก็จะมีคู่มือของญี่ปุ่นเขานะครับ ถ้าผมไม่ทำร่วงหรือลืมหยิบมาเนี่ยผมจะใส่มาให้ลูกค้านะครับเป็นคู่มือการดูแลรักษารองเท้าของญี่ปุ่นเขา นะครับ ก็ใครสนใจนะครับก็ inbox กันเข้ามาได้นะครับที่ร้าน P Order Sport Equipment from Japan นะครับวันนี้เราก็ขอจบการรีวิว Mizuno Wave Fang SS2 Super Wide นะครับหน้ากว้างสีสำหรับคนหน้าเท้ากว้างๆนะครับ ครับของญี่ปุ่นนะฮะแต่เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณมากครับ